เอาล่ะคืนนี้บอกเลยว่ายันหว่างเคียฉันกลับมาแล้ว
อื
ฉันกลับมาแล้วฉันกลับมาพร้อมกับของที่อร่อยมากนายดูนี่ดูหนึ่ง
ม อื ม อะไร
สอง
โอ้โหเท่าไหร่
สามเป็นไงทั้งคืน
นี่นี่นายซื้อกากินกากินแอปเปิลทั้งคืนเลย
บอกเลยวันนี้ เฮ้ยนี่อันแรกแอปเปิลนะอันที่สองเนี่ยแอปเปิลเขียวอันที่สามเนี่ยแอปเปิลเหลืองเหมือนกันยังไงนายนายเอา
อ่าอันที่สาม อ๋อ อ่ะอย่างสีเหลือง
เอา yellow อะ
อ่า
เล่นเล่นเล่นเพื่ออะไรนี่นายเห็นไหมสามอันเนี้ยเหมือนกันตรงไหนมันแค่คนละสีกันเห็นไหมเอออันไหนไหนวันนี้นายจะพาฉันไปดูหนังเรื่องอะไรไหนนั้นลองบอกให้ฟังหน่อย
ไม่รู้ มันชื่อว่าอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรคริสตัล อะไรสักอย่างอะอะไรสักอย่างอะไรในในในคุณชื่อไหม
อะไรนั่นนายตกลงนายจะพูดอะไรอะไรสักอย่างคืออะไรเนี่ย
Smiling Crystal อะไรสักอย่างเนี่ยเรื่องเนี้ย้
โอ อ่าอ่าฉันเข้าใจฉันเข้าใจเออฉันฉันรู้อยู่มันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งใช่ไหมล่ะอ่าแล้วทำไมต่อ
เออ มันมันก็แค่เกี่ยวกับการเต้นฉันเห็นมันน่าสนุกดีฉันเลยซื้อมาดู
อ๋อไหนลองดูหน่อย
ครับ Official
โอ้เจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรเนี่ยตัวส้มไหนครับ
มันชื่อมันชื่อ Dog อะไรอย่างอะ
Dogday หรอใช่
Dog
ปะ
Dog Dog Day เออนี่
อ๋อมันมีประวัติยังไงบ้างเนี่ยตัวนี้นะ
Dog Day Dog Day เขาบอกว่ามันถูกจับตัวไปโดยไอไอแมวม่วงมั้งแล้วรู้สึกว่าเพื่อนของพวกมันแตกหมดเลย
เออเออ ไอแมวม่วงอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้แปลว่าน่าน่าจะเดือดนะดูแน่เรื่องนี้เออฉันบอกเลยวันนี้ยันหว่างเว้ยโอ
ใช่ใช่ใช่ ดูตามันดิตามันโคตร้น่ากลัวเลยอะ
เออเออใช่ใช่ใช่ตัวขาดครึ่งด้วยเนี่ย โหหนังเรื่องนี้ไม่อย่างมันเลยว่ะฉันจะรอฉันจะรอตอนต่อไปนะเนี่ยมันต้องมีตอนต่อไปใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะหนีมาทันใช่ปะโอ
ใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งเลย้มันมันมันยังมีอีกตัวนึงด้วยมันคือไอไอไอตัวแมวไงตัวแมวอ่ะ
มีเหรอ อ๋อแมวสีม่วง
เนี่ยเออ สีสีม่วงม่วงเออใช่
เอออ่ะมันชื่อว่า Catnap มั้งฉันจำไม่ได้
มันมันอาจจะทำภาคต่อ
Catnap ใช่ไหมชื่อมันอ่ะเออประมาณนี้เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ แต่ไอตัวนี้ไอไอตัวนี้มันไอตัวนี้ตัวเหลี่ยมไหมรู้สึกไอตัวเหลี่ยม
โอเคไหม เออมันหัวเหลี่ยมไปตัวเนี้ย มันโกงโอเคงั้นฉันว่านะเดี๋ยวฉันจะเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนแล้วอ่ะ
อืมเหลี่ยมมันนายเลย ได้เลยเพื่อน
ไม่เอาดีกว่าฉันไม่เข้าแล้วฉันเข้าตอนเช้าดีกว่าไปงั้นก็
ไอไอกลัวนี่นายกลัวนี่นายกลัวนี่
ไม่ไม่ได้กลัวเว้ยน้องใครก็กลัวกันก็มันก็แค่เอานอนไม่โพด เออนอนเลยดีกว่า เสียงอะไรวะเนี่ยเคียยาฉันบอกแล้วว่าให้ปิดทีวีก่อนเอาไม่ใช่ด้วยเคียยาทำไม เสียงอะไรวะทีวีเหรอ อ๋อทีวีก็ไม่ได้เปิดนี่เสียงอะไรวะหรือว่าเป็นโทรศัพท์โทรศัพท์เฮ้ย อะไรอะ เคียยาตื่นแล้วเคียยาตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นตื่นตื่น
เออเออเอออะไรอะไรอะไร อ๋อ
เอ่อ
อะไร
ผี Dogday อยู่ข้างนอกนั่นตาตะกี้ฉันเห็นจริงๆนะฉันเห็น
พี่ พี่
Dogday ตัวใหญ่กว่าในในคลิปที่เราดูอีกแล้วมันมี
ไหน
สี่แขนด้วย
นายหลอนแล้วเนี่ยนายดูโอ้โหมันเป็นแค่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักตัวขาดครึ่งตัวแต่อันนี้มันนายบ้าพอมีสีเขียวได้ไง
น่ะไม่ไม่เชื่อมาดูนี่ตามมาจะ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 พานายไปดูเองว่ามันมีอยู่จริงด้วย
ไหน
เนี่ยใช่มันอยู่ตรงหน้าเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไงอ่ะนี่ไม่มีอะไรเลยแซมมี่ไม่มีอะไรเลยมันมีแค่ความว่างเปล่าก็ใช่ไหม
หรือว่า หรือหรือว่าฉันฝันวะใช่จริงๆนะตะกี้อะ
เนี่ย แต่เขาว่างเปล่า
อะไรนายมองอะไรอะ พระจันทร์เหรอ เฮ้ย
ดวงจันทร์ต่างหากแซมมี่
จะบอกแล้วมีจริ
ดวงอาทิตย์
ง โอ้ย
แซมมี่แซมมี่
เขือ นี่นายตื่นแล้วเหรอเนี่ย
ฉันตื่นแล้วที่ที่ไหนเนี่ยเราที่อยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่บ้านเราเอ้ยเราเรายังไม่ตายเนี่ย
อะไรไม่ตาย
กูนึกว่าเราโดนฟันแหลมๆของไอ้ Dogday นั่นมันกัดตายแล้วเนี่ยฉีกเนื้อไปชิ้นอะไรเงี้ย
มันมัน มันจับเรามันจับเรามันยังไม่กิน
เออว่าใช่เราอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเราเขีย
อะไร
Dogday Dogday Dogday
เออว่ะมันมันในหนังเลย
เหมือนในหนังเลยใช่ที่มันโดนโซ่ล่ามไงจำได้ปะ
เรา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 ควรไปหามันไหม
ไม่ใช่เราเราควรออกจากที่ก่อนตอนเนี้ยแต่ว่ามันน่าจะขยับไม่ได้เปล่าตอนเนี้ยเอาไฟมาหน่อยดิ
มันโดนมันโดนมันโดนล่ามไว้นะ
เออใช่มันโดนล่ามอยู่มันน่าจะขยับไม่ได้แต่ไม่รู้มันจะเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่านะในหนังที่เราดูอ่ะโอ้เคีย ที่นี่มันเหมือนในหนังเป๊ะๆเลยเพื่อนที่มีกรงมีกรงอะไรเงี้ยเนาะไอ้ Dogday จริงด้วย เฮ้ยเหมือนมันจะขยับไม่ได้ว่ะแต่ว่าทำไมมันเหมือนคนละตัวกับฉันว่าน่าจะคนละตัวกับไอ้ตัวที่เราโดนไล่ล่ามาป่าวะใช่ปะ
ไอในหนังไอตัวนี้มันคือตอนแรกเลยนี่และไอตัวนั้นมันคือใครอ่ะ
อ๋อไม่รู้เลยหรือว่าเราอยู่ฉากแรกของหนัง งั้นแสดงว่าเคีย มันมันมันหล่นลงมาแล้ว
มันมันหล่นมาได้ไงอ่ะมันขยับไม่ได้ดิ
มันเหมือน จะบอกนะว่าเหมือนในหนังที่มันจะกลายร่างเป็นอีกตัวนึงงั้นเราไปกันเถอะ
เราเออนี่ไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยหาที่สูง
ไปไหนเราจะไปไหนซามีมันมัน
ได้ไงฉันว่าแล้วเห็นไหมข้างหลังอะ
มัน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 กลายเป็นร่างไอ้นี่แล้วเธอในหนังไม่ใช่อย่างเงี้ย
เอ้ยหาที่สูงหาที่สูงหาที่สูงไม่รู้
ในในหนังไม่ใช่อย่างงี้เพื่อน
อันนี้อาจจะเป็นร่างสุดท้ายของมันก็ได้เพื่อนเฮ้ยมันพยายามขึ้นตามมันพยายามขึ้นตามมีท่อท่อแอร์ตามไปเร็วท่อแอร์
ไฟนอลฟอร์มเหรอ โอเคไปอยู่ไปอยู่
เข้าไปเร็วเพื่อนอุ้ย
วายรู้แค่นี้อะไรเข้ามาไม่ได้หรอกนะ
อย่าไปท้ามันดิมันมันพังได้หมดแหละมันพังได้หมดแหละบ้านเราเนี่ย
เอาเพื่อนไปไหนวะ แซมมี่ได้ไปไหนอะ
ไม่ใช่บ้านเราด้วยว่าบ้านใครเนี่ยอยู่ข้างหลัง
เอาเอา
นี่ไม่เห็นหรือไง
เอาไปเห็นแล้วเห็นแล้วเราจะไปเอาทางตัน
ทางตันนั่นดิเร็วหาทางออกเร็วก่อนที่มันจะเข้ามา
มันมันเข้ามาไม่ได้หรอเว้ยเว้ยเว้ย
อุ้ย อย่าอย่ามันมันมันพังเข้ามาแน่ฉันบอกเลยขนาดประตูเมื่อกี้มันน่าไม่เห็นกรงเหรอกรงเหล็กขนาดนั้นมันจะพังออกมาเลย
เออว่ะมันมีสี่มือมันมีสี่มือด้วยที่ไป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 
เร็วมาเนี่ยมาเนี่ยตามมาตามมาอุ้ยมันคือท่อแอร์นี่หว่าตรงเนี้ยน้ำอะไรก็ไม่รู้เว้ยเพื่อนแต่เชื่อว่าเราไม่ควรโดนมันนะถ้าโดนมันเราเราน่าจะตายแน่เลยว่ะใช่ไหมอุ้ย
ไปไหน นั่นดิ งั้นเราต้องเลาะขอบเหรอ
จะกลับก็ไม่ได้เสียงมันมาแล้วมันเดินมาแล้วเออ
สามีเลาะขอบไปซ้าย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 
เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็วตัวตามมา
ปุ๊บปุ๊บ
มันคือท่อน้ำเสียไว้ระวังด้วยแล้วก็โดดซ้ายไปขวาโดดตามไปเร็วโดดตามมาข้างหลังมาตามมาแล้วอุ้ย
โอเคเพื่อน โอ้มัน ไปเนี่ยว้าว
ลุยมันมันย่ำมาเลยมันย่ำจ้อยไปเลยเออ
เฮ้ยมึงทำไมนายเหยียบได้โกอ่ะทำนี่ทำนี่ทำนี่
ไหนทางไหน
ว้าย
อย่าระวังระวังโดดกลับไปโดดกลับไปโดดขึ้นมา
มันจับกูมันจับกูมันจับกู
อย่าอย่าอย่าชิบหายแล้วแกที่เราอย่าโดนมือมันอย่าโดนมือมันอย่าโดนมือมัน
อะไร เราไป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 
เอายังไงดีเอาไงดี
โดนน้ำ มันโดนมันโดนน้ำซัดอยู่โดนน้ำซัดอยู่
เฮ้ยเราเราต้องไปทางนั้นโอ้ทางนี้โดดไม่น่าถึงอยู่แล้วได้ได้เรา
วุบ
ผ่านนี่กับว่าโอเค
โอเคมันมันจับไม่ได้เพื่อนไปเร็ว
ปึ๊บโอเคไปเร็วไปเร็ว
โอเคไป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 มันโดนน้ำซัดอยู่โดนน้ำซัดอยู่
ตรงนี้ก็ต้องย่อนนิดนึงแล้วก็โอเคตามมาแล้วก็ต่อไปก็อ๋อโอเคตรงนี้ชึบ
โอเค โตโตโต
แต่คิดว่ามันมันไปข้างหน้าได้ไหมเนี่ยไกลอยู่ไกลอยู่นะเชื่อว่ามันโดดไม่น่าถึงเราต้องโอเคเราต้องอยู่บนนี้แล้วก็โดดสองจังหวะปึ๊บ
ไปได้แหละ บุ๊บบุ๊บ
โอเคถึง
สวย
ชึบชึบโอเคโอเคโดดขึ้นน้ำแล้วก็โดดขึ้นโอ้ผ่านแล้วเว้ยเดี๋ยวนายรีบมาเร็ว
โอเค ไปไป เอาผ่าน โอเค
นายนายช่วยเอาเอาเอาบล็อกเอาเนี่ยคุณนายช่วยคุณแล้วแล้วก็เอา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 มาปิดมันเออนั่นแหละนั่นแหละเออเอาโต๊ะโต๊ะโต๊ะมันจะได้เหรอ
โอเค โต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 ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแต่ก็ได้ คำถามในกลุ่มของ Smiling Critter มีทั้งหมดกี่ตัวฉันนับก่อนนะทั้งหมดเออมีฟ้าม่วงส้มเหลืองแล้วก็อะไรอีกวะอ่าหนึ่งสองสามอ่าฟ้าม่วงส้มเหลืองเขียวชมพูแดงแล้วก็ฟ้าอีกฟ้าหนึ่งที่คล้ายน้ำเงินอ่าเก้าตัวเอ้ยแปดตัว
อ่า เออ ปัด ม่วง แปดแปดแปดไปแปดแปด
อ่าไปเร็วถูกต้อง คำถามในตอนนี้เหลือ Smiling Critter ทั้งหมดกี่ตัวทุกคนครับ
เหลือหนึ่ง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 ชัวร์
ช่วย ช่วยคอมเมนต์หน่อยทั้งหมดเหลือกี่ตัวหนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสองช่วยคอมเมนต์หน่อยครับหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
นายคิดว่าไง
ชอบมาสอง
สองหรอใช่เหรอ
จะไอ้ส้มกับไอ้ไอ้ม่วงไอ้ม่วงไง
โอ้เหลือส้มไก่ม่วงเออว่าที่มันยังกำลังนัวอยู่ใช่ไหม
ใช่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 
งั้นเราต้องเอาสอง
ไปสองเอ้ย
เฮ้ยถูกต้องไว้คำถามตอนนี้ Dogday ยังเป็น Dogday หรือไม่ใช่ใช่ว่ามันไม่น่าใช่ตัวเก่าแล้วป่ะใช่ป่ะ
เออก็ไม่น่าใช่แล้วป่ะเพราะมันไม่มันไม่เหมือนตัวเดิมแล้วอะ
อ่าไปไปได้ใช่ป่ะไม่นายคิดว่าไง
ฉันว่าฉันว่าไม่เหมือนกันไป ฮึบ
ถูกต้องสวยเดี๋ยวเราอยู่ไหนวะเนี่ยห้องอะไรเนี่ยห้องแห่งความตาย
โอเค เอาความตายเราตาย
ยัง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 เรายังไม่ตายแต่ว่าเราอยู่ไหนตอนเนี้ยแล้วประตูนี่คือประตูอะไรอ่ะเปิดเลยโอ้ยเดี๋ยวอ๋อใช่ว่าใช่แล้วช่วงนี้น่าจะเป็นหน้าบ้านว่ะอันนี้เป็นทางเข้าบ้าน
โอ้
ดูนะดูดิมีตุ๊กตาหล่นเต็มเลยเอ้ยไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาตัวนี้มันคือบ๊อบบี้แบร์ฮักอ่าอันนี้คือบ๊อบบี้แบร์ฮักแล้วส่วนตัวนี้น่าจะเป็นอ่าคอนใช่ไหมมันคือยูนิคอร์นใช่ปะอ่าใช่คัพตี้คอนส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพิกกี้พิกกี้พิงพิงอ่าพิกซี่พิงกี้เออ
เอออ๋อ อ๋อ ใช่ใช่นะ อันนี้นายดูแป๊บเดียวนายจำได้หมดเลยอ่ะ
เออฉันจำได้หมดเลยอะและตัวนี้ก็จะเป็นฮอปปี้ป่ะฉันจำได้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อคิเจนอะนะเป็นไก่ตัวนี้เฮ้ยทำไมเราเราถึงมาที่มีรูปภาพวาดเต็มเลยอะไหน
แล้วตัวนี้อ่ะตัวนี้ ตัวนี้ช้าง
ตัวนี้มันชื่อไอ้บาบาเฟนอะไรสักอย่างอะฉันจำชื่อไม่ค่อยได้อะ
บับบับบี
บาบาบาก็ได้นะชื่อในเรียกว่าบาบาก็ได้อุ้ยแล้วทำไมถึงมีห้องแบบนี้อยู่ในบ้านหลังนี้วะเนี่ย
เรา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 ยังไงแซมมี่มันจะมาแล้วอ่ะ
ใช่นี่เอาไงดีวะแล้วเราต้องไปไงต่อวะเนี่ยเฮ้ยมันจะมาแล้วเสียงรถเดย์มาแล้ว
เราคำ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 
เฮ้ย ในนี้มีกระดาษด้วยฉันเจอในกระดาษของตัวไอ้เนี่ยตัวเขียวเนี่ยไม่รู้
กระดาษอะไรไม่เราจะใส่ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
มาแซมมี่เฮ้ยเฮ้ย
เธอเจออะไรอ่ะ ทางไปต่อสวยทางลับนี่เฮ้ยมีกระดาษด้วยนี่ไงมีตัวเลขใส่แปดเจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดแปดเก้าผิดว่ะเพื่อน
อะไร อะไรอะแซมมี่ทำไม ตอนแรกตรงนี้ไม่มีกระจกนี่
เออใช่ เออว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงฉันต้องกลับไปหาในตัวกระดาษตัวอื่นต่อ
แซมมี่มากำลังมาแซมมี่ระวัง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ฉันจะใส่ตัวเลขหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งผิดว่าถ้าว่าทุกทุก
มันจะเข้ามายังอะ
ทุกตัวจะมีกระดาษยังยังมีอยู่หน้าบ้านอยู่ฉันขอไล่หาเขาไปนึงนี่ไง สี่ห้าสองเจ็ดไปนึงฉันเก็บทีเดียวเลยดีกว่าวะนี่ไงมันมีทุกตัวจริงด้วยตัวนี้ก็มี โอเคน่าจะครบแล้วเร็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 ว
นายทำกระดาษผิดนะเร็วๆจะได้ออกไปจากที่นี่
หกห้าหนึ่งสองหกห้าหนึ่งสองผิดว่ะสี่ห้าสองเจ็ดสองเจ็ดสองหกผิดทุกตัวเอ้ยสองเจ็ดหกเจ็ดผิดทุกตัวเลยเพื่อนไม่มีไหนถูกเลย
เฮ้ยแซมมี่ เข้าแล้ว แล้วแล้วรหัสที่แท้จริงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะไรนี่คืออะไรเนี่ยฉันไม่รู้ว่ามันจะมาเข้ามาแล้วไงอะ
รู้กัน จะเข้าไปยังอะ
ยังไม่รู้เหมือนมันจะเหมือนมันจะเข้ามาแล้วเพื่อนเข้ามาแล้วเฮ้ยไอ้ โอ้เดินไปกระจกเฉยเลยแต่เหมือนมันจะไม่เห็นเราอะ
เอ้ย มันมองเป็นกระจกมองเห็นด้านเดียวฉันนึกว่ามันเห็นเรา
มันกำลังทำอะไรอะ มันกำลังดูศพเพื่อนมันเหรอตุ๊กตาของเพื่อนเพื่อนมันแน่เลยครับ
เรารหัสที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอะ
หรือว่า
ตามตามนึก
ถ้าในตุ๊กถ้าในตุ๊กตาทุกตัวมีรหัสแต่ผิดแสดงว่าอันสุดท้ายก็ต้องอยู่ในตัวของไอ้เจ้าตัวเนี้ยดิ
เราจะรหัสยังไงแต่แต่ว่าถ้าตามในเรื่องที่เราดูอะเขาบอกว่ามัน
เอาไงดีวะ เออ
Dogday มันเป็นคนที่แบบมอบความสงสัยให้คนอื่นตลอดแล้วก็มันเป็นคนที่ทุกคนน่าจะไว้ใจ
เออแต่วันนี้มันไม่ใช่ Dogday แล้วไงที่นายรู้จักอ่ะหนังอ่ะที่มันกลายเป็นปีศาจไปแล้ว
เออแล้วทำ เอาเอางี้ไหม
เอาไงนายมีแผนเหรอ
ฉันเดี๋ยวฉันจะแบบพยายามล่อความสนใจให้แล้วนายเข้าไปล้วงกระเป๋ามันมาได้
ล้วงกระเป๋ามันมีกระเป๋าเลยมันเป็นตุ๊กตามันต้องอยู่ในตัวของมันนะดิ
สร้อยคอมันไงอาจจะอยู่ตรงสร้อยคอมันก็ได้
เออเป็นไปได้งั้นฉันมีวิธีนายต้องหยิบ
ยังไง
ตุ๊กตาสักตัวหนึ่งอ่ะไปถือไว้แล้วก็ล่อความสนใจมันไปลูกตัวแดงๆนี่ก็ได้เนี่ย
ตุ๊กตาสักตัว
ไปเลย
ได้โอเค
ถือเลยถือเลยถือเลยไปไปหามันไปหามันวิ่งไปหามันวิ่งไปหามันเดินไปหามัน
มาแล้ว ถือแล้ว นี่ Dogday นี่เพื่อนนายนะถ้านายเข้ามาใกล้ฉันฆ่านะอย่านะ
นี่
อย่าอย่าเข้ามานะ
ดูไหมดูไหม แต่มันมีสองตัวเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเขาแก้ไม่ได้
อยู่เฉยๆห้ามขยับฉันแดกนะฉันแดกนะอย่านะ
อ๋อนี่ไงจังหวะนี้แหละ
อย่านะอย่าอยู่นิ่งๆ
ขอเอง จะจะ
อยู่นิ่ง
จะจะหลงก้นมันโอเคขอหน่อยนิดนึง
เข้ามานะ
ได้แล้ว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 
ฉันแดกเอาให้ได้นะอย่าเข้ามา
สองสามจังหวะนี้แหละเพื่อน
อย่านี่ตัวปลอมนะวิ่งเราแซมมี่
เอาเลยสองสามสองหกไปเว
ไปปิดประตู ไป้ไว้จากอัน
ย เฮ้ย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 
เอ้า
นี่เราอยู่ในความฝันนะเนี่ย
ใช่นายนายกับฉันฝันเชื่อมันเหรอ
เออชัวร์เป็นไปได้แน่เลยเราฝันด้วยกันเนี่ยแค่เฮ้ย้
โอ
แต่ว่าไม่น่าจะมีใช่ไหมไอ้ Dogday อะ
กูเช็คกูกูเช็คหลังคาก่อนเลยไม่มี
ตกใจเลยโอ้แต่ฝันเราฝันเหมือนกันเลยเรางงเหมือนกันเนาะ
โอ้ ฉันนึก ใช่ดูว่าพอไอ้แผ่นแผ่นซีดีต้องสาบเอาไปเผาทิ้งเลยจุดเอาไปเผาทิ้งเลย
เออ เออเผาเลยเผาเลย Dogday แผ่น Dogday ตกใจหมดเลยไปเอ้ยก็แค่ฝันไว้นอนกับเพื่อนไป
อืม เออโถดูว่าฉันไม่ใช่ผู้ฉันก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกจริงๆอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนายเงียบดิเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันบอกว่า catnap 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 หรือว่า
หรือ
นอนแล้ว
เออรอ